สวัสดีครับ วันนี้จินจะมาเตือนนักสะสมเหรียญที่ใส่เหรียญในแฟ้มแบบนี้นะครับ แฟ้มสะสมเหรียญแบบนี้ ให้รีบเอาออกโดยด่วน ไม่งั้นคุณจะเสียใจ ทำไมจินถึงบอกว่าให้รีบเอาออกมา เพราะว่า ถ้าคุณเก็บรักษาไม่ดี อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นแฟ้มสะสมเหรียญของพี่สาวนะครับ เก็บไว้บนห้อง อาจะด้วยอากาศที่ร้อน แฟ้มแบบนี้ไส้ข้างใน มันทำมาจากพวก พลาสติกนะครับ แล้วก็มันโดนความร้อน ผ่านมาแรมปี บอกง่ายๆว่านี่เหนียว เหนียวหนึบ เพราะพวกนี้ผลิตมาจากน้ำมัน เก็บไม่ดี บ้านเราก็ใช่ว่าจะแบบ อาจจะเป็นการเก็บเราก็ไม่ได้เปิดแอร์หรือว่าอากาศเย็น พอเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คิดว่าหลายปีนะ คุณก็ใส่เหรียญเข้าไป ตอนแรก ก็ตั้งไว้แบบนี้ พอพอเหรียญเยอะๆเต็มแฟ้ม มันก็หน่วงทำให้อ้าวเวลานี้มันก็เสียรูปทรงนิดนึงอ่ะบี้ออกมาแบบเนี้ย เพราะว่าตอนแรกจินแกะออกมันจะเป็นแบบบี้ๆคราวนี้พอมันบี้คุณก็ไม่คิดอะไร คุณก็เอาแฟ้มนอน เกิดปัญหาดีครับ เกิดปัญหาเกิดขึ้น พอเอาแฟ้มนอนเนี่ยดูลักษณะนี้รูปทรง พอเอาแฟ้มนอน หรือแม้กระทั่งจะหนีบด้วยกันอย่างเงี้ย เอาหนีบหนีบแล้วก็กลัวมันล้ม แล้วก็ต้องหาอะไรไปหนีบ ก็เหมือนเก็บสมุดหนังสือตั้งไว้ เกิดปัญหาครับ หน้าเหรียญสึกครับ หน้าเหรียญสึกเป็นรอย จินเห็นรุ่นพี่บางคนเนาะสมัยก่อน เขาก็มีแฟ้มแบบนี้แหละเขาเก็บเหรียญพระด้วย ใส่อย่างเงี้ย จินก็เลยอยากมาเตือน สมัยก่อนเทคโนโลยีมันอาจจะ ไม่มีอะไรมากมาย ก็คงมีมีแฟ้มเนี่ยบอกเลยแฟ้ม สะสมเหรียญเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันมีกล่องสะสมเหรียญที่ดูแล้วเป็นระเบียบแล้วก็ เก็บรักษาเหรียญเราได้เราได้ดีกว่าเนี่ยอย่างจินซื้อมาแบบเนี้ย เนี่ย ใส่เข้าไปเลย จริงๆมันมีไส้ใน ที่เป็นเป็นลักษณะฟองน้ำใส่ไปอีกกันเคลื่อนไหวก็มี แต่อันนี้จินกะแบบพอดี เนี่ยเก็บ มันก็ไม่ไปทับกัน แล้วก็เรียงไว้ เลยก็ใส่ในกล่อง แล้วคุณจะเทิร์นไว้ทับกันไว้ ก็ ก็ไม่มีปัญหาไม่ไม่ชำรุด เดี๋ยวจินให้ดูใกล้ๆว่ามันเหรียญแบบ ชำรุดเป็นแบบมันชำรุดอะเสียดายอะ เพราะว่าเหรียญที่ออกจากแฟ้มเนี้ย มันก็มีทั้งเหรียญเก่าและเหรียญใหม่เหรียญใหม่นี่ก็ลอยเป็นรอยแบบ เห็นแล้วบอกโอ้เสียดายมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่จินให้ดูตัวแฟ้มใกล้ๆ เนี่ยมันจะเป็นยางแบบ พอเก็บไปนานๆแล้วก็ อยู่ติดกันแบบนี้ นี่ดูยังเป็นหน้ารูปเหรียญอยู่เลยดูความเหนียวของมันนะ เป็นยางเหนียว แบบ กว่าจินจะแกะออกมาได้เนี่ยมันเป็นเนี่ยเห็นไหม คุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณสอดอีก แล้วก็เกิดการทับกัน เสียดายมากๆบอกคำเดียวว่าเสียดายมากๆมันกลายเป็นเก็บไม่ดีแล้วมันโดนเนี่ยโดนทับกันเนี่ย เสียดายมากเลยอ่ะ คือคือเหรียญใหม่นะแต่ว่าใส่ในแฟ้มเนี่ย เห็นไหม นี่หน้าหน้า หน้าตรงเนี้ย โดนหมดเลย เห็นชัดเลยนี่เหรียญแรก นี่เดี๋ยวนี้ชัดเลยเนี่ยเป็นแบบ กระจายหมดเลยตั้งแต่ตรงนี้ตรงปากนี่ โดนหน้าผาก ตรงนี้หมดเลย เห็นชัดมากเลยว่า มันเป็นรอยกดทับ มีความรู้สึกว่าเสียดายมาก ด้านนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่แต่ถ้าเป็นพิมพ์ลักษณะที่มีส่วนไหนที่มันดูนูนพิมพ์นูนเนาะ ขึ้นมาชัดเจนอะ มันจะเป็นรอยชัดมากว่ามันโดนทับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ไปบอกเพื่อนๆ ไปบอกญาติพี่น้องที่ยังเก็บใส่ในแฟ้มแบบนี้ ให้รีบเอาออกมาซะเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บแบบใหม่คุณจะได้ไม่ต้องเสียใจ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ